สวัสดีครับ พบกับ Google Sheets นะครับ ในตอนที่ 4 นะครับ คือเรื่องของเครื่องมือและฟังก์ชันต่างๆ ที่นิยมใช้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือและฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับใน Google Sheet นะครับ ก็เข้ามาที่ไฟล์งานของเราก่อนเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะสอนการสร้างตารางก่อนนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ คลุมไว้เลยครับ เครื่องมือสร้างตารางหรือเครื่องมือหลักๆต่างๆนะครับ จะอยู่ที่ด้านบนในแถบนี้นะครับ นี่เลยครับ มาที่เส้นขอบนะครับ คลิก 1 ครั้ง แล้วเราก็เลือกนะครับ ว่าเราอยากจะได้เส้นขอบลักษณะใดนะครับ จะเป็นขอบทั้งหมดนะครับ หรือจะเป็นแค่ขอบบางส่วนนะครับ ในที่นี้ผมต้องการขอบทั้งหมดนะครับ เราสามารถเลือกสีขอบได้นะครับ และขนาดสีขอบนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการปรับตัวหนานะครับ ก็มาที่ตัวหนาด้านบนนะครับ ต่อมาเป็นการจัดข้อความนะครับ ให้อยู่ชิดซ้ายหรือตรงกลางหรือชิดขวานะครับ การเปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ ก็ทำได้เหมือนกับ Excel เลยครับ หากว่าผู้ใช้นะครับ มีความชำนาญในเรื่องของการใช้ Excel มาแล้วนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้การใช้ Google Sheet ได้ไม่ยากเลยนะครับ นี้เป็นการเทสีพื้นหลังนะครับ ต่อไปเปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันหลักๆที่นิยมใช้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ 2 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ คือผลรวมนะครับ หรือการบวกนั่นเองนะครับ ให้เราคลิกในช่องที่เราอยากจะได้ผลรวมขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันจะอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ ที่เขียนว่าฟังก์ชัน เราลองคลิกที่ลูกศรจะมีฟังก์ชันต่างๆมาให้เลือกมากมายเลยนะครับ การบวกนะครับ ฟังก์ชันจะชื่อ sum นะครับ หรือ sum นะครับ คลิก 1 ครั้ง หลังจากนั้นนะครับให้เราเอาเมาส์นะครับไปลากคลุมข้อมูลที่เราต้องการเอามาบวกกันนะครับทั้งหมดนะครับ ผมอยากจะได้จำนวนนักเรียนนะครับที่เข้าเรียนทั้งหมดของวันนี้นะครับเสร็จแล้วกด Enter 1 ครั้งครับ เท่านี้นะครับผมก็จะได้ผลรวมออกมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นฟังก์ชัน ที่นิยมใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเลยครับคล้ายๆกับการทำฟังก์ชันบวกนะครับให้คลิก ฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นก็คลุมข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ Enter 1 ครั้งครับ เท่านี้นะครับก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับว่านักเรียนนะครับที่มาเรียนวันนี้มาทั้งหมด 85% นะครับ ต่อมานะครับเป็นการแทรกรูปภาพนะครับ การแทรกรูปภาพนะครับเราสามารถมาดูที่มุมด้านบนนะครับที่คำว่าแทรกนะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วหาคำว่ารูปภาพนะครับ การแทรกรูปภาพนะครับจะเลือกได้2แบบนะครับคือแบบในตารางนะครับหรือแบบทับตารางนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาแบบพับตารางนะครับ จะเห็นได้ว่าการแทรกรูปภาพนะครับเราสามารถแทรกได้หลายวิธีมากเลยนะครับวิธีที่1คือการอัปโหลดจากเครื่องของเรานะครับหรือลากไฟล์จากหน้าจอของเราลงมาได้เลยนะครับ วิธีที่2จากกล้องนะครับ วิธีที่3จาก URL นะครับก็คือ ลิงก์นะครับที่อยู่ด้านบนของข้อมูลนั้นๆนะครับ วิธีที่4นะครับคือจากรูปภาพในบัญชี Google ของเรานะครับ วิธีที่5นะครับจาก Google Drive ของเราเองนะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับก็คือการค้นหารูปจาก Google นะครับ ในที่นี้ผมจะลองคำว่าสถิตินะครับ เห็นไหมครับ Google ก็จะค้นหารูปขึ้นมาให้เรานะครับ ให้คลิกแล้วก็เลือกที่แทรกนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้รูปภาพขึ้นมา1รูปภาพนะครับ ผมเลือกเป็นรูปภาพทับตารางใช่ไหมครับก็จะได้รูปภาพที่ทับออกมานะครับ แต่ถ้าเลือกว่าอยู่ในตารางหรืออยู่ในเซลล์นะครับภาพนั้นๆก็จะอยู่ในช่องที่เป็นช่องๆแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการแทรกรูปภาพครับผม